สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็นอกจากจะรับซื้อเหรียญแล้วนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เหรียญในกระแสจากกลุ่มซื้อขาย แล้วก็อื่นๆอีกนะครับที่ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาในคอนเซปต์เดิมนะครับ เดินตามนักสะสมนะครับ เดินตามนักสะสมคืออะไรนะครับ ก็คือ ไปเจอเหรียญนะครับ ผมไปเจอเหรียญที่มีการเอามาโชว์ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็นำมาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถรับชมคลิปได้ทางเพจนะครับ SaranromCoin FC แล้วก็สามารถส่งรูปเหรียญมาได้เลยนะครับ ทางข้อความเพจนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับว่ามีความพิเศษยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่เหรียญ50 สตางค์นะครับ ด้านหลังเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าปกติเหรียญ50 สตางค์หรือว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกอ่ะจะต้องเป็นในหลวงที่หันพระพักตร์ตรงนะครับ เหรียญนี้พิเศษนะครับ ก็คือด้านหลังเป็นปีกาญจนาภิเษกแล้วก็ด้านหน้า เป็นด้านหัวของชนิดเหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ อันนี้มีการนำมาโชว์โพสต์โชว์กันนะครับ นี่ด้านหน้าเป็น ด้านหัวนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าด้านก้อยเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ แบบนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนนะครับ <laughs> ราคาน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเหรียญแรกในคลิปนี้นะครับ ก็คือ หายากมากๆนะครับ ถ้า ไม่หายากก็คงจะราคาไม่สูงถึงหลักหมื่นนะครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังปีกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นชนิดของเหรียญหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญแรกที่ผมนำมาให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่2กันนะครับ แทนแทนแทน <laughs> นี่นะครับ เหรียญนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาท มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นชนิดราคา10 บาทนะครับ แต่ว่าดูจากด้านหัวแล้วก็คือเป็นด้านหัวของเหรียญ10 บาท แต่ว่า ด้านหลังเห็นไหมครับ สืบเนื่องกับปีกาญจนาภิเษกอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็น หมุนเวียนนะครับ ด้านหัวเป็นหมุนเวียนนะครับ เป็นชนิดหมุนเวียน แล้วก็ด้านก้อยเป็นเหมือนกับเหรียญที่ระลึกของปีกาญจนาภิเษกเห็นไหมครับ ไม่มีราคาหน้าเหรียญ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเป็นเนื้อนิกเกิลด้วยนะครับ อันนี้ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่าหลักหมื่นนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่2นะครับที่ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับมาเดินตามนักสะสมกันนะครับนี่นักสะสมเขามีแปลกๆกันเยอะเลยนะครับเราก็มารับชมเพื่อเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับนี่นะครับเหรียญที่3นะครับเป็นเหรียญอะไร นี่เหรียญที่3นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญนิกเกิล2 บาทนะครับ ด้านหลังเป็นปีเป็นวาระนะครับ IT สารสนเทศไทยนะครับถ้าผมจำวาระไม่ผิดนะครับด้านหน้าเป็นปีกาญจนาภิเษกอีกแล้วนะครับทั้ง3เหรียญนะครับที่ผมนำมาให้รับชมกันเนี่ยสืบเนื่องกับปีกาญจนาภิเษกทุกเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังมันหน้าหลังคนละวาระกันนะครับเหรียญนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเป็น MTO แน่นอนนะครับ <laughs> MTO ก็คือเหรียญที่แบบ สั่งทำเป็นพิเศษนะครับตามออเดอร์นะครับ made to order หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับคือมีออกมาให้เราได้เห็นได้รับชมกันในรูปแบบนี้นะครับ ก็ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับที่ติดตามคลิปของผมมาเป็นเวลานานนะครับผมก็ได้เคยนำมานำเสนอบ้างแล้วแต่ว่ามีผู้ติดตามใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมารีรันจะมาทำคลิปอัปเดตให้ FC ใหม่ๆได้รับชมกันด้วยนะครับก็ ไม่ต่ำกว่าหมื่นอย่างแน่นอนนะครับ3เหรียญไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับแต่ว่า น่าจะกว่านะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากแล้วก็ เป็นเหรียญที่ นักสะสมต้องการนะครับเหมือนคนที่เขาครอบครองนะครับ ที่เขามีอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือเปล่านะครับเพราะว่า คนที่เขาเก็บก็คือเขาเป็นนักสะสมรุ่นใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเอามาโชว์กันมากกว่านะครับอันนี้ก็คือนำมาให้ชมเป็นข้อมูลนะครับตามคอนเซปต์ของคลิปนะครับก็คือ คอนเซปต์ของคลิปก็คือเดินตามนักสะสมนะครับผมจะ นำข้อมูลนะครับว่านักสะสมรุ่นใหญ่ๆนะครับเขามีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับเรามาเดินตามเรามา สังเกตนะครับแล้วก็ <coughs> เป็นข้อมูลนะครับเหรียญเหล่านี้หายากนะครับบางเหรียญอาจจะมี บางชนิดอาจจะมีไม่ถึง10เหรียญอาจจะมีแค่เหรียญ2เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็เป็นข้อมูลให้ได้รับชมกันมากกว่านะครับก็คอนเซปต์เดินตามนักสะสมนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง ยังไงอ่ะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของทางช่อง SaranromCoinChannel เพื่อที่จะ นำข้อมูลเหรียญนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือว่ารุ่นเก่าๆที่อาจจะยังไม่เคยเห็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ